มีเข้ามาใหม่หลายคันหลากสีเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เราจะเอามาให้ดูกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับ อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับผมก็ช่วงนี้ครับบอกเลยว่า Vios ครับมีเข้ามาใหม่หลายคันหลากสีเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เราจะเอามาให้ดูกันมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ Vios ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปี 18 นะที่จะเข้ามา 18 19 นะฮะต้องบอกก่อนรถเพิ่งเข้ามานะ สภาพก็จะประมาณนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีการล้างทำความสะอาดอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะราคาเริ่มต้นนะครับราคาเริ่มต้นนะอยู่ที่ 348,000 บาทครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 5,000 มีการรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับเครื่องเกียร์ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการรวมถึงบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็รับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมทุกคันอ่ะลองมาดูกันครับเบื้องต้นคันนี้นะเป็นตัวมิดนะ 1.5 มิดปี 19 ตัวนี้ก็จะมีพวกออปชั่นพวกไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะครับผมแล้วก็กระจกพับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction จอ touch screen กล้องถอยหลังกล้องมองหลังนะรวมถึงตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้แล้วเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้นะประมาณนี้คันนี้เลขไมล์ประมาณแสนกลางๆนะฮะต้องบอกว่ารถที่เข้ามาเนี่ยสภาพค่อนข้างดีเดี๋ยวไปเอาไปล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกหน่อยก็สวยละอย่างที่บอกภายในไม่ค่อยช้ำอันนี้น่าใช้นะเป็นรถที่น่าใช้เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงละกันนะครับผมนะฮะล้อแม่แรงนะฮะมีมานะครับผมตัวรถค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะฮะมันก็มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานเนาะทั่วไปไม่ได้น่ากลัวเดี๋ยวไปเปิดดูห้องเครื่องกันดีกว่าลองดูสภาพห้องเครื่องกันรถที่เข้ามานะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะไล่ดูเก็บดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งแล้วช่วงนี้ทำถนนด้วยฝุ่นจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไปล้างอะไรอีกหน่อยเนี่ยก็จะเรียบร้อยแล้วนะถือว่าค่อนข้างดีนะครับตัวแก้มอะไรเนี่ยเดิมหมดน็อตเดิมนะครับแก้มคานหน้านะรอยมาร์กก็มีให้เห็นบ้างนะครับด้านในป้ายมกอะไรมองเห็นถือว่าค่อนข้างดูดีแล้วตอนนี้ Vios เข้ามาหลายคันมากๆนะฮะใครหารถไปใช้งานนะครับตอนนี้ราคากำลังดีเลยผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทพูดคุยสอบถามกันได้นะเรื่องรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวก็ให้ข้อมูลกันไปนะฮะแล้วก็ตัดสินใจเอาชอบแบบไหนสีไหนรู้สึกตอนนี้ที่เห็นนะสีขาวสีเทาสีน้ำตาลนะฮะมีเข้ามาถ้าใครชอบนะครับ Vios ใช้งานง่ายนะฮะอยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายนะอารมณ์อะไหล่ดูแลกันง่ายนะฮะก็ฝากไว้ครับ Toyota Vios มีหลายคันทักมาพูดคุยกันดีกว่านะจะได้ถูกใจนะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยครับ Toyota Vios ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ